สอนวิธีทำดอกไม้ประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็มีลวดกำมะหยี่นะคะ วันนี้ใช้สีขาวกับสีส้มค่ะ เราก็เอาลวดกำมะหยี่สีขาวมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดนะครึ่ง ได้มาเส้นหนึ่งแบบนี้พับครึ่งนะคะ จากนั้นดึงตรงปลายนะคะ ลงมาที่จุดกึ่งกลางบิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งทับนะคะแบบนี้ แล้วบิดนะคะ เราก็จะได้กลีบออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำกลีบนะคะ ทั้งหมดดอกหนึ่งเนี่ยห้ากลีบแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเรานำลวดกำมะหยี่สีส้มนะคะ มาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะใช้นะคะทั้งหมดสามเส้นด้วยกันแบบนี้เพื่อจะทำเกสรค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ไฟนะคะลนตรงปลายนิดนึงแล้วก็ลนแบบนี้นะคะ ส่วนข้างล่างแบบนี้นะคะ เราก็จะลนให้เหลือแต่ก้านนะคะ เราก็ได้เป็นเกสรแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดสามเส้นด้วยกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ มาพันนะคะแบบนี้ที่เกสรนะคะ พันให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นก็ประกอบกลีบได้เลยค่ะ เราจะติดกาวนะคะที่ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ แล้วก็ติดกลีบแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ กลีบของเราก็คือห้ากลีบนะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้ ใช้ฟอลเทปนะคะ ม้วนนะคะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้นะคะ จากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆแล้วค่ะ ทำทัก สองสาม ดอกนะคะ และมาประกอบช่อกันก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เป็นไอเดียนะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ